ว้า เอาละครับผมการสวัสดีฮะวันนี้กับผมก็ผัดกับช่องฟอร์ฟันเกมนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Mister Hopp Playhouse สาม นั่นเองฮะซึ่งเป็นเกมที่ผมไปเจอมาในหน้าของ อี จี โอ แล้วก็ยังเป็นตัว demo อยู่นะฮะถ้าใครที่ไม่รู้จักเกมนี้เนี่ยอ่านชื่อตอนแรกอาจจะยังไม่คุ้นฮะแต่ว่าถ้าได้เห็นภาพเนี่ยผมว่าบางคนหรือว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเคยเห็นแน่นอนฮะไม่เคยดูก็เคยเห็นมันผ่านตามาแน่นอนสำหรับเกมของ Mister Hopp เนาะอืมนี่เลยฮะอันนี้คือภาคของ Mister Hopp นะฮะมีทั้งหมดสามภาคเลยนะคือภาคหนึ่งภาคสองนี่ผมไม่เคยเล่นแต่ก็ได้เคยยินศักยานามของมันมาอยู่พอตัวเลยฮะเป็นเกม Horror Indie ที่ดีเกมหนึ่งเลย ซึ่งคราวนี้ฮะมันมีภาคที่สามมาแล้วแล้วก็เป็นแบบเวอร์ชัน สาม ดี ด้วยนะเพราะว่าปกติมันจะเป็น สอง ดี แบบ side scrolling ใช่ไหมก็คือแบบด้านข้างอะไรประมาณนี้แต่คราวนี้ฮะ สาม ดี yes ma'am แล้วเรื่องมาต่อเลยจากภาคหนึ่งภาคสองวะเนี่ย <laughs> โอ้ เอ่อลูลูบี้โอ้ท่านอยู่ไหนเนี่ย นี่ถ้าไม่ดูเนี่ยกูจะรู้นี่ถ้าไม่ได้มาภาคในภาคสองกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย อ่ะดูไปก่อนแล้วกันฮะ เฮีย เป็น สาม ดี เป็นห้องเหมือนในเกมนี่เลยอะที่มันเป็นเกมผีน่ารักน่ารักอะใช่ไหมที่มันจะมี jump scare <laughs> ภาพประมาณนี้เลยฮะแต่มันจะเป็นมุมมองด้านหลังแทน first person กด C ได้ฮะ นั่ง นั่งทำไม ปกติอะในภาพปกติคือกด C มันจะเอาไว้นั่งหลบใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นจะเป็นผีที่มันมาด้านข้างมันจะเป็นแบบหลังห้องอะไรประมาณนี้ Mister Hopp Playhouse สาม แต่คราวนี้เป็นมันเป็นแบบ อย่างนี้คือมันจะหลบยังไงอะ โอ้วิ่งได้โอ้ my god ฉันจะออกไปจากที่นี่ ได้เลยหนู โอ้ อ้วกพอตัวเลยเนี่ยเทียบภาพแบบ น่าอ้วกมากเลย โอเคฮะมีนี่ให้เก็บด้วย เก็บไปทำไมวะเนี่ยรูบี้เหรอ เอ้ยมันวิ่งเปิดห้องไปเรื่อยๆเลยอะ มันเหมือนมากเลยนะ ล็อก อันนี้อะไรเนี่ย ที่นั่ง <laughs> ไม่น่าใช่ ไม่เข้าไม่ได้ฮะอุ้ยโอ้โหมันมองยากด้วยอะตอนหันอย่างเงี้ยดูดิ อะไรเนี่ย วัด พัซเซิล หรือหรือไงวิ่งใหญ่ไปครบ ไม่ใช่แน่เลย What the hell มีแผ่นอะไรให้เหยียบด้วยฮะหกแผ่น ก็มีตรงกลางเป็นแรงๆแล้วฝั่งนี้มีอะไรไหมเนี่ย ผมเดินแบบกล้าหาญชันชัยมากเลยนะ คือถ้ามันมีตัวเชี่ยเลยผมว่ากูก็กรี๊ดอ่ะกูกรี๊ดอัดเลยอ่ะเนี่ย บอกเลยว่า นี่เป็นห้องอุ้ยเชี่ย เออจะเป็นปูไปกรี๊ดมันจะตายเลยเนี่ย เอ่อ มีอะไรตรงนี้ อะไรเนี่ย เฮ้ยกูดูกับประตูเชี่ย อันนี้ม่าน อืมเหมือนอ๋อมัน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 เหมือนจะโผล่มาตรงบ้านนี้ปะใช่ไหม แล้วก็เมื่อกี้เอ้ยอ๋อนี่ไงฮะ ไม่เชื่อเลยเนี่ย puzzle เหรอ เราต้องเดินเป็นกากบาทแต่มันพลาดตรงกลาง ก็คือ เดี๋ยวนะมันเอียงว่ะ มันเอียงแสดงว่าต้องกลับกลับหัวกลับหางมันก็คือต้องเดินจากมุมมุมขวาบนฮะ มุมขวาบนตามห้องที่เราไอ้นี่เนาะแล้วก็ลงมาซ้ายล่างแล้วก็ลากขึ้นไปซ้ายบนแล้วก็ลงมาขวาล่าง โอเคมันน่าจะใช่แหละก็คือตรงนี้ปุ๊บเหยียบลากลงมาตรงนี้ปุ๊บ ขึ้นไปข้างบนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ลงมาข้างล่าง ปุ๊บ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเนาะเริ่มจากจุด O ใช่ไหม เริ่มจากจุด O ก็ถูกแล้วนี่ ถูกแล้วอ๋อหรือว่าไอหรือว่าไอ้ตรงกลางตรงนั้นคือไม่ต้องเหยียบต้องข้ามมาโอ้โอเคโอเค ตรงนี้ฮะ ตึง ตึง นั่นไงตึง เอ้ย อะไรเปิดโอ้โหหันมุมกล้องทีนึงนี่กูแทบอ้วกเลย ห้องตรงนี้เปิดฮะ อย่ามีอะไรเลยนะจูจุดหนูน้อย หนูจอย เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ห้องตรงกลาง ที่มันล็อกอยู่ เปิดไม่ได้ กุญแจไปห้องนั้นได้เลยห้องใหญ่ๆที่มันเป็นรูกุญแจนี่ไง โอ้โห อย่าทำร้ายกันเลยนะหนูนะ โอ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอบ้านมึงกับดัก เป็นแบบกูตกใจหมด เออ เออ นี่ฮะดันกล่องโอเคอะดันไปนี่ฮะแล้วก็เหยียบตรงกลางใช่ไหม เออ เปิดสักที เชี่ยมึงมาแบบ ไม่ได้จกใจผีเนี่ยกูจกใจไอ้กับดักแม่งเนี่ย บ้านเชี่ยอะไรเนี่ยบ้านมันเหรอหรือบ้านเรา ถ้าบ้านเรานี่มึงแบบคฤหาสน์จะชัด เลยอ่ะ โอ้ยม่านสีแดง ดีนะไม่เปิด โอ้ อีหนู มองอยู่ที่ไหนเนี่ยหนู เฮียเฮ้ย ตุ๊กตาปูกอโอ้ย เฮียอะไรอ่ะ กูขนลุก ไอ้มึงเปิดเพลงไว้เนี่ย โอเคฮะ นี่มันเพลงโปรดของเธอ ของใครของกูเหรอ จำไม่เห็นได้เลย นี่ทางแยก โอ้โหหนามก็มี โอเคกูรู้แล้วย่อไว้ทำอะไรเอาไว้ย่อผ่านไปฮะอย่างนี้ยืบอ่าโอเคโอ้ย easy bro ห้องมันเยอะมากเลยอ่ะกูกลัวหลงแล้วเนี่ย ทำอะไรวะเนี่ย นี่อะไร เฮ้ย แผ่นไม้ ไม่ใช่ทำอะไรวะเนี่ยแผ่นไม้ อ่ะโอ้ย โอ้ยชิวชิวโอ้โหโอ้ หัวบาดเลยหัวโอ้โห ชิวหัวไปทีนึงเนี่ยหัวเถิกเลยชิบหายแล้ว เฮ้ย ตา ตาอะไรเฮ้ย อ่าถ้าดูตามไซส์เนี่ย กินได้ง่ายๆเลยนะ เฮ้ยพอดีคำเลยนะหนูนะ เฮีย <laughs> พอดีคำเลยอะ โอ้โหตัวไม่ยังใหญ่ คีขุนได้แผ่นไม้มาแล้วทำอะไรวะเนี่ยเกือบไปแล้วอ๋อตรงนี้ไงตรงนี้แน่เลย นั่นไงกูว่าแล้วเออเฮ้ยปราสาทเลยวะเนี่ยฮะข้างในนี่มีอะไรอะสมคุมสมบัติเหรอ ของราชาโจรสลัดโรเจอร์ โอ้ ห้องมาเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้ววะแบ็คแลนด์เมเนอร์ ไม่อยู่แล้วไอ้เชี่ย ต้องออกจากไปต้องออกจากที่นี่ตามที่มันบอกเลยฮะโอ้โหแล้วทาง แยกอย่างเยอะ หุ่นรูปปั้น เอ่อ ห้อง ห้องครัว เออก็เป็นครัวปกติดีนะ เฮ้ยอะไรอะไรอะโอโอริโอ ต้องเป็นโอริโอแน่ๆเลยมันซ่อนในนี้ไม่ได้ใช่ไหมโอเคแสดงว่าคงไม่ต้องซ่อนสินะไม่อยากจะรู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงคือมันจะไล่เรายังไงหรือว่ามันมันเป็นแค่ jump scare ปกติเฉยๆ อย่างนั้นมันก็ เดี๋ยวนะ เหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ย มันเดินเหรอ เฮ้ย อยู่ไหน อันนี้คือเสียงมึงเดินใช่ไหม หายไปแล้ว เหี้ยตัวใหญ่ขนาดนั้นจะมึงจะเดินเสียงดังขนาดนี้กูก็ไม่แปลกใจนะเพื่อนนะ นี่แน่เลย อ๋อไอ้เชี่ยกูด้วย <laughs> ไม่ใช่ โอ้ มีระบบทุบอย่างงี้เหรอบดเนื้อเหรอ ต้องบดอะไรแถวนี้ โอ้โหห้องแยกมันเยอะมากเลยอะ ทางมันกว้างมาก อันนี้มีรังฮะรังดันได้ด้วย งามไส้แล้วอย่างนี้ดันดันรังไปทำอะไร ไว้ดูกันได้ เอ่อ เฮ้ยอันนี้กรงขังอะไรเนี่ยกุญแจ มีจดหมายด้วยฮะ เธอเป็นผู้ที่ถูกเลือก จากใครอะ จากใคร ไม่เอานะไม่ชอบนะอย่างเงี้ยมาเรียกกูส่งเดชๆอย่างเงี้ยถามความสมัครใจกูหรือยังเนี่ยเช็คห้องใหญ่เลยได้ไหม ห้องใหญ่ล็อกโอเคงั้นในมุมนี้ก่อนแล้วกันฮะมุมมุมซ้ายก่อน ไป เสือชีต้า เสือชีต้าตามหารัก ได้ O ได้ P O โอ้โห puzzle อีกแล้ว อะไรเนี่ย ม้า ม้าเป็นรูปคล้ายๆตัว O เรียวกับตัว X เรียว O เรียว X เรียว มึงเดินไปไหนอ่ะไอไอเปรตนั่นอ่ะ เป็นทางตันไม่ใช่เหรอ แม่มากันครบเลยนะสรรพสัตว์ในเกมเนี้ย เรียกได้ว่ายิ่งกว่าสวนสัตว์นี่ครับวิ่งกันพล่านเลย มีทั้งกระต่ายมีทั้งเสือ มีอะไรอีกไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้ห้องมันเชื่อมกันใช่ไหมโอเค งั้นห้องมันเยอะเกินไปถ้าไม่เชื่อมกันอย่างเงี้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยมึงมาไง มึงมาตัวอะไร มึงตัวอะไร มึงตัวอะไร โอ้ย อ๋อหุ่นยนต์ จากกลคนเกเร เชี่ยมึงถือจอบด้วย ไม่ใช่ดิมัน อ้าว อ้าว ว้า อ่ะ หุ่นยนต์สายตาสั้นซะด้วย มาไหนมาไหน เอ๊ะ โอ้โหสายตาสั้น ไปละไอ้เชี่ย มึงมายังไงไม่ได้อยู่ๆมึงจะจะโผล่ก็โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ โอเค รู้แล้วมันมาไล่อย่างนี้เลย มันไม่ได้เป็น jump scare อย่างเดียวมันไล่อย่างนี้เลย จากคนคนเกเรเฮ้ยอันนี้มีหิน ฮะ อ๋อตามไปนั่นได้เลย อันนี้ตรงนี้ครับผมจำได้อยู่ฝั่งนี้เป็นรูปไอ้นี่เนาะ ฝั่งหนึ่งเป็นรูปไอ้นี่ กากบาท โอ้ จากคนคนเกเร กากบาทกากบาท นี่ โอเค แล้วยังไงต่อทักทายไอ้ มันเดินเป็นด้วยเออเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งสปีดคุณเซนนะพี่นะ มาดิ <laughs> ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์เฝ้าอะไรเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อตรงนี้มันปลดล็อก เอ๊ะ ไปแล้วฮะห้องต่อไป ไม่เป็นเกมแนวไข puzzle ซะมากกว่าแล้วเกมเนี้ยแต่มันก็มีให้หนีอยู่แหละแต่มันจะไม่ขนาดนั้นไง ว้าว เอาล่ะโชว์รูม เดี๋ยวพุ่งทำอะไรเนี่ย สามทางฮะสามทางเลือก โอ้โหยมาอย่างนี้ อุ้ย ไปเร็ว โอ้โหเป็นเขาวงกตเลยอุ้ยมันมาแล้วอุ้ย อุ้ยโอ้มันวิ่ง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 เงี้ แล้วก็วิ่งตะแล้วก็วิ่งหนีดีครับถ้ามันวิ่งอย่างเงี้ย วิ่งช้าอยู่วิ่งช้าอยู่เจ็ดแม่ กูต้องไปไหนเนี่ยเก็บเพชรเก็บเพชร เพชรกันหยัดผัดกันเก็บ โอ พี พี โอเคอะไรมึงก็มาเถอะเหยียบ เหยียบอะไร ไม่ใช่แน่เลยต้องเอาต้องไปเอาอะไรมาวางไว้แน่เลย อ๋อแค่เหยียบเฉยๆก็พอละ ถ้าใครที่เมาก็ค่อยๆดูไปแล้วกันนะฮะคือผมก็เมาแต่ผมพยายามที่จะหันให้ช้าที่สุด เพื่อจะไม่ให้คุณเมาแล้วก็ตรงกลางนี้เนี่ยเลยฮะอีกสองอันเอ้ยอีกอันหนึ่ง ต้องเหยียบกี่อันนะ เดาเลยเนี่ยคือรู้แค่ว่ามันอาจจะต้องไปเหยียบพวกนี้ให้มันลงทุกอันนะแล้วก็ประตูก็จะเปิด แต่มันกี่อันกันล่ะ ไปไหนแล้ววะเนี่ยกระตาอ้าย นี่นี่โอ้โห วิ่งช้านะเราอะฮะทางตันเฮียต้องดูก่อนจะไปด้วยได้ไหมงั้นกูติดทางตันตายหาแล้วเนี่ย นี่ไง เหยียบ ก็ไป ตรงกลาง ทางสายไหม เร็ว เย้ โอ้นี่มันดูเหมือนบ้านฉันเลยอะ อ๋อไม่ใช่ดิดูเหมือนกับบ้านอะไรประมาณนี้ไม่ไม่ใช่บ้านฉัน เดินช้าด้วยฮะ เอ่อวิ่งหน่อยได้ไหมอีหนูแต่ใจเย็นสิห้องข้างหลังนี่มึงโคตรแปลกไงนะมึงไม่ใช่บ้านแน่นอนมันคือป๊อปเอาที่มันสร้างขึ้นมาแน่นอนอะ เข้าบ้าน ห้อง ห้องนอนเหรอ เอ่อโอ้โหม่านสีม่วง <laughs> อุ้ย นั่นใครอะ โอ้เด็กผู้หญิงผู้โดยสารตัวจับตัวไว้อยู่ แล้วยังไง ทำไมมันเดินชิวอย่างวะ อันนี้มันตัวละครจากภาคอื่นแน่เลยผมเป็นตัวละครใหม่จากภาคจากภาคสามนี่ใช่ไหม ว้า Mister House Mister Mister Hopp Playhouse สาม ลาก่อนไอ้ตูดหมึก โดนกู jump scare ไปดิเปรตนี่ใช่ไหมถึงที่มันจะบอกกู ออกฮะ โอเค ใช้ได้นะ เออคือเกมภาคหนึ่งก่อนเขาก็ทำเป็นตัวแบบ สอง ดี ใช่ไหมแต่คราวนี้เขาลองทำ สาม ดี ดูฮะ ผมว่าอะไรหลายหลายๆอย่างมันดีอยู่เว้ยแต่ว่าคือภาพประมาณเนี้ยกูแนะนำนะถ้าเป็น สอง ดี เหมือนเดิมดีกว่าฮะเออ เอกลักษณ์ของเขามันยังอยู่ไง ไอ้แบบเดิมมันมีเอกลักษณ์มากกว่าก็คือมันจะมีผีเดินตามฉากหลังใช่ไหมล่ะแล้วต้องหาที่หลบอะไรประมาณเนี้ยเอออย่างนั้นมัน มันดูสนุกกว่ามันดูตื่นเต้นมากกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเออในอนาคตอาจจะอาจจะดีกว่านี้มากก็ได้นะอันนี้แค่ตัว demo ไงก็สำหรับคนที่อยากไปลองเล่นดูก็ลิงก์ในคลิปเลยฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.